พูดถึงปัญหาแรกอะ
คุณ โอ้โฮ คิ้วติดกันเลยอะ
เดือดร้อนและเครียดอีกแล้ว
ยังไง
ก็พูดถึงปัญหาเรื่องของน้ำน้ำไม่ไหลนี่ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆนะพี่จอยโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านที่บอกว่าเอ้ยถ้าใครไม่เจอเนี่ยนะไม่เข้าใจหัวอกฉันหรอกนี่เป็นชาวบ้านบ้านหัวหินหมู่สามตำบลบางกะจะจังหวัดจันทบุรี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เดือดร้อนเหลืออดเหลือทนละกับปัญหาน้ำประปามันไม่ไหล จนชาวบ้านบางคนบอกว่างั้นฉันขอนะถอดมิเตอร์ออกไปเลยละกันคืนไปเลยเออลองฟังเสียงชาวบ้านดูค่ะ
โอ้โฮเออ ค่ะ
ตั้งแต่ซื้อบ้านมาตอนซื้อบ้านยังมีซื้อบ้านใหม่ๆยังมีน้ำอยู่พอหลังจากนั้นมาก็สิบกว่าปีได้แล้วเนี่ยที่ไม่มีน้ำไม่มีน้ำใช้เราต้องซื้อน้ำเองซื้อน้ำเที่ยวนึงก็ตั้งสามร้อยเดือดร้อนเข้าวิกฤตแต่วันง่ายๆแล้วต้องยืมต้องยืมน้ำกันใช้เหมือนเหมือนยืมตังค์ใช้อันนี้เรายืมน้ำใช้เนาะเดือดร้อนมากอันเนี้ย วอนประปาให้เห็นใจมั่ง ชาวบ้านเดือดร้อน
ยืมน้ำใช้นะ
ใช่กำลังช็อต feel อยู่ตกใจเอามือทาบอกแล้วอุตะอย่างนี้เลย
เออ ยืมน้ำใช้นะ
ชาวบ้านเดือดร้อนมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่านอกจากจะซื้อน้ำใช้ยืมน้ำกันใช้ด้วย
เออแล้วจะ
เหมือนยืมตังค์
แล้วจะคืนกันยังไง
ชาวบ้านบอก
อย่างงั้นน่ะสิ
งงเหมือนกันนะคะถามว่าที่ผ่านมาชาวบ้านก็เคยไปร้องเรียนมาแล้วนะที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรีไปแล้วก็หลายครั้งแต่ปัญหาเหมือนเดิมไม่ถูกแก้ไขเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็มาดูแค่ปัญหาไอ้ท่อรั่วท่อแตกแต่ชาวบ้านเขาบอกที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการให้เพิ่มแรงดันในการส่งน้ำ
อืม ค่ะ อ้าว อืม อ๋อ
เพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนอะลองฟังเสียงดูอีกสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อยากให้การประปาเขาแก้ไขเพิ่มแรงดันไว้ทำยังไงครับ
ก็น่าจะแรงดันเนี่ยมั้งอย่างเงี้ย เราเมื่อวานเขาก็มาทำนะแต่ก็ไม่เห็นมันก็เหมือนเดิม ไม่เห็นว่ามันจะไหลอะไรเลย ยิ่งวันอาทิตย์ไม่ต้องพูดถึง ไม่เคยไหล วันนักขัตฤกษ์อะไรยิ่งไม่เคยไหลเลย ไม่ต้องหวังว่าจะได้อยู่ทำงานบ้านเลยไม่ต้องอะ <laughs> ไม่มีน้ำ
โอ้โห
ทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ทำอะไรไม่ได้ทุกวันนี้ผ้านี่กองเป็นอันนี้นะเป็นภูเขาแล้วมั้ง
เออไม่มีน้ำซักไง
โอ้โหสงสารจังเลย
ค่ะ
จากปัญหานี้เนี่ยชาวบ้านจึงอยากจะให้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรีหาวิธีแก้ปัญหาโดยเร็วเลยค่ะเพราะว่าชาวบ้านเขารอนานมาหลายปีแล้วตอนนี้ลำบากมากๆจนเจ้าของบ้านบางคนถอดมิเตอร์น้ำคืนเลยคืนให้การประปาเลยเพราะว่าเสียเงินค่าน้ำทุกเดือนแต่ไม่มีน้ำใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
แถมยังต้องมาซื้อน้ำกันใช้แบบนี้ต้องมายืมน้ำกันใช้อีกมันใช่เรื่องไหมล่ะ
อา ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ มันจะได้แก้ไขสักทีทนมาก็ตั้งหลายปีแล้วค่ะ
อ่า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ